สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนนะคะในรายการ VIP อีกเช่นเคยทุกค่ำคืนวันจันทร์4 ทุ่มกว่าๆแบบนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ พี่มีเรื่องที่ตะลึงตึงๆเรื่องของการพับกระดาษ
พับกระดาษมัน VIP ตรงไหนไม่ทราบครับ
เดี๋ยวตึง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 มาลองดูกันเลยค่ะท่านทรา
โอ้
นี่กระดาษค่ะ
เดี๋ยวนี่ทำมาจากกระดาษเหรอครับ
กระดาษทั้งสิ้นดูรายละเอียดแต่ละอัน ฝีมือ แล้วขอบอกเลยว่าแต่ละกระดาษที่พับนั้น ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการมาแม็ก ไม่มีการมากาว ใช้กระดาษหนึ่งแผ่น จะแผ่นใหญ่แผ่นเล็กไม่รู้หนึ่งแผ่นไม่ตัดไม่ต่อไม่ทำใดๆทั้งสิ้น
ชิ้นเดียวออกมาเป็นไดโนเสาร์เป็นแรดเป็นอะไรอย่างนี้ได้เหรอครับ
ได้หมดเลยเป็นไง
ผมทราบนะครับพี่เป็นคนมีฝีมือในหลายๆด้านแต่ไม่เคยนึกมาก่อนว่าพี่จะทำพับกระดาษได้สวยขนาดนี้ครับพี่ ช่วยสอนผมหน่อยนะครับ
ตัวอะไร ตัวอะไร
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เลยคุณพองอขนาดนั้น
ยอมแพ้พี่ครับทำไม่ได้จริงพับไงก็ไม่เห็นได้อย่างที่พี่พับเลยฮะ
ฮะ
รบกวนกรุณาสอนผมทีนะครับอย่าพับเป็น
พับไม่ได้เหรอ
พับไม่ได้ใครจะพับ
ถ้าคุณพอพับไม่ได้พี่ก็พับไม่เป็น
อ้าว
มันธรรมดาที่ไหนคุณไดโนเสาร์อุ้ยตายแรดรถอะไรมีครบ
แล้วที่เอามาโชว์เนี่ยไม่ใช่ฝีมือพี่เหรอครับ
อ้าว
ฮะ
คนที่พับได้ขนาดนี้ก็ต้องถือว่าเป็นคนที่ขั้นเทพเท่านั้นถึงทำได้ แล้ววันนี้พี่เชิญเขามาเป็นแขก VIP ของเราด้วย
เขาทำพวกนี้หมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมดเลยค่ะ
งั้นรีบเชิญเลยครับ
ค่ะ ขอต้อนรับคุณปอมเอกสิทธิ์เข้มงวดค่ะเซียนพับกระดาษค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โห
เฮ้ยคุณพอก็มีเขาเหมือนกันนะ เหมือนหนอนนี่ไง
เป็นผลงานที่ดีไซน์เองเป็นชิ้นแรกของโลก
ไม่มีใครเหมือน
ไม่ซ้ำใครที่ไหน
ไม่เหมือนใคร
แล้วไม่ต้องให้พี่นะพี่เก็บเอาไปเก็บ
ครับผม
อ๋อนี่คือเจ้าของผลงานที่มาโชว์อยู่ทั้งหมดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คุณปอมนี่เองค่ะ
ครับผม
งั้นขอถามเลยกันคุณปอม ทำยังไงครับเนี่ยถึงพับออกมาเป็นไดโนเสาร์เป็นนกเห็นรู้สึกจะมีแรดมีอะไรด้วยนะ
มังกรแรดมีใช่ไหมฮะ
ก็มันต้องใช้
ฮะ
อาจจะต้องเรียนรู้เทคนิคพื้นฐานอะไรอย่างนี้บ้างนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะครับ
ครับ ฮะ กว่าจะออกมาเป็น ไดโนเสาร์อย่างนั้นเป็นมังกรอย่างนั้นเนี่ยฮะ แต่ละตัวใช้เวลานานไหมครับ
อย่างมังกรตัวนี้ใช้เวลานานถึง7 ชั่วโมงเลยนะครับ
โอ้โห
คือไม่ต้องไปทานข้าวไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำเลยนะ
พับติดต่อกันเลยเหรอคะไม่ลุก
นั่ง คือเวลาพับมันสมาธิแนบนิ่งไปเลยฮะ
อ๋อ มันจะอินไปเลย
เหรอ
มันจะลืมเวลาไปเลยครับแล้วก็ส่วนใหญ่บน
โอ้โห
stand นี้ก็อยู่ที่ประมาณ2 ชั่วโมง
ตัวไหนนาน
เนี่ย น้องคนนี้ดูกลีบเยอะมากเลยถามก่อนว่าคุณปอมเรียนจบอะไรมาคะ
ครับ
ปริญญาตรีเนี่ยจบคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีสาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศนะครับเกียรตินิยมอันดับ1เหรียญ
ครับ
ที่จุฬาเหรอคะโอ้โห
ทอง นะครับ
อ่ะแล้วตอนนี้ทำงานอะไรคะ
ตอนนี้เป็นนักพับกระดาษครับ
เดี๋ยวนะฮะจบบัญชีจุฬา เหรียญทองเกียรตินิยมอันดับหนึ่งตอนนี้อาชีพคือพับกระดาษเลยครับพับ
เกียรตินิยม
ใช่
กระดาษขายเนี่ยแหละครับ
อ๋ออาชีพพับกระดาษนักพับกระดาษเนี่ยมันก็มี
ฮะ
ช่องทางทำมาหากินได้หลายลู่ทางครับ
ครับผม
ก็นั่นน่ะสิต้องเล่ามันสิก่อนจะมา
อ่า อ่า
เริ่มนักพับกระดาษเนี่ยก็คงจบมาสักหลายปีเหมือนกันใช่ไหม
สี่ปีครับผม
ค่ะก่อนหน้านั้นเส้นทางนั้นมันมีอะไรบ้าง
เคยทำงานที่ตรงกับที่เรียนมาบ้างไหม
ใช่
ตอนแรกผมทำงานกับเป็นบริษัทเล็กๆนะครับของคุณตู่ผาสุขถมยาคือคาเฟ่เดอะตูตอนนั้นคาเฟ่เดอะตูต้องการจะไปเปิดสาขาที่สยามพารากอนไงฮะ
อืม
อืม
ก็
อ๋อ
หาคนประสานงาน
อืม
ทีนี้พอมีสาขาสยามพารากอนปุ๊บผมก็หมดหน้าที่ผมก็คิดว่าเอ๊ะทำอะไรต่อดีนะ ก็ ลองไปทำกับบริษัทใหญ่ๆดูบ้าง
อืม
อืม
บริษัทนั้นก็คือซีเมนส์
นะฮะ
ที่เป็นบริษัทเยอรมันนะฮะเป็นบริษัท
นะฮะ
อ่าฮะ
ข้ามชาติ
อืมอืม
โอเค
ก็ทำงานเกี่ยวกับที่เรียนมาเลยก็คือทำเกี่ยวกับงบการเงิน
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็จนได้ โปรโมทขยับขึ้นไปดูแลฝ่าย IT สารสนเทศทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะฮะ
อืม
จนมีตำแหน่งที่ คนในวงการ IT จะรู้จักดีก็คือ SAP Consultant SAP เนี่ยเป็นชื่อโปรแกรมบัญชี
SIP อ๋อ
อืม
ที่มีชื่อเสียงมาก
อ๋อ
นะฮะของโลก
โอ้ อ๋อ
ก็ไม่เลวสำหรับเด็ก
จบใหม่
จบใหม่
ที่มีประสบการณ์ปีหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืมอ่ะก็ยังอยู่ซีเมนต์ดีๆแล้วไงล่ะ
อ่า พอซีเมนต์เสร็จแล้วไงต่อฮะ
ผมต้องบอกว่าผมก็ เหมือนกับตามความฝันของผม
อืม
นะตัดสินใจออกมาทำเรื่องพับกระดาษ
ลาออกจากบริษัทข้าม
ครับผม
ใหญ่ๆ
ชาติใหญ่ๆนั้นมาพับกระดาษอย่างเดียวเลย
มาพับกระดาษอย่างเดียวเลย
พับกระดาษมันเป็นอาชีพได้เหรอฮะมันแล้วรายได้มันยังไงฮะไปพับขายหรืออะไรยังไงพี่ไม่เข้าใจ
อืม
คือไอ้ลู่ทางการทำมาหากินเกี่ยวกับการพับกระดาษเนี่ยมันทำได้หลายอย่างเอาสำหรับที่เกิดขึ้นกับตัว
อืม
ครับ
ผมละกันนะฮะ
อืม
ฮะ
อย่างแรกก็คือเราเป็นโชว์เป็นสาธิต
อ่า ครับ อืม
ตามงานอีเวนต์นะครับ
อ่าฮะ
ก็จะมีงานอีเวนต์ที่เกี่ยวกับ
อ่าฮะโอเค
วัฒนธรรมญี่ปุ่น
อืม
นะฮะอย่างที่สองก็คืองานสอน
อืม
พับกระดาษเนี่ยแหละงานสอนพวกนี้ก็จะได้จากโรงเรียนบ้างหน่วยงานของรัฐบ้างที่ทำ
อืม
อืม
กิจกรรมให้กับเยาวชนนะครับ
ค่ะ
แล้วงานอย่างที่3ก็จะเป็นงานที่ทำ production ให้กับงานโฆษณา
ไอ้ระบบการพับกระดาษที่มันสวยงามมหัศจรรย์ขนาดนี้เขามีชื่อเรียกกันไหมคะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเจ้าแห่งการพับกระดาษเลยนะฮะ
ฮะ
อืม
ก็เพราะนั้นคนทั่วโลกก็จะเรียกตามชื่อญี่ปุ่นว่าโอริงามิโอริงามิก็คือการพับกระดาษนั่นเอง
อืม
ซึ่งการพับกระดาษเนี่ยคุณจะเอากระดาษอะไรมาพับก็ได้นะฮะมันก็เป็นโอริงามิทั้งสิ้น
อืม
พับถุงกล้วยแขกก็ได้ พับตั๋วรถเมล์ก็ได้นะครับก็เป
อ่าฮะ
หนังสือพิมพ์เหลือๆมานั่งพับ
็นได้โอริงามิได้หมดนะฮะแต่ว่าโอริงามิมีหลายแขนงไงฮะ
ครับ
แขนงที่ทั่วโลกให้การยอมรับว่าเป็นแขนงบริสุทธิ์แล้วกัน
อืม
แขนงบริสุทธิ์ก็คือ คุณจะต้องพับจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแผ่นเดียว แล้วก็ไม่ตัดไม่ใช้กาวด้วย
แล้วตัวคุณปอมเองนะฮะ หันมาเริ่มสนใจการพับกระดาษเมื่อไหร่
บังเอิญว่าผมโชคดีได้คุณแม่ทำงานกับ Japan Foundation คือทำงานเกี่ยวกับการเผยแพร่วัฒนธรรมญี่ปุ่น
ค่ะ
อ๋อ
คุณแม่ก็เลยเอาวัฒนธรรมญี่ปุ่นเข้ามาในบ้านด้วยนะครับ
ก็แสดงพับกระดาษนี่ก็มาจากคุณแม่
อ๋อ
พับกระดาษนี้ก็เป็นของเล่นชิ้นหนึ่งที่คุณแม่สอนให้ทำตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
เด็กๆนี่จำได้ไหมกี่ขวบ
ๆ ก็ก่อนเข้าอนุบาลครับ
และจำได้ไหมฮะอันที่คุณแม่สอนพับอันแรกในชีวิตเนี่ยคือพับเป็นอะไร
โอ้โห เป็นหน้าสุนัขหน้าแมว หน้ากระต่ายแบบที่พอพับเสร็จไม่กี่ครั้งแล้วก็มาเติมตาอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อมีวาดเสริม
ใช่ครับแต่ว่า
อืม
มีแบบหนึ่งที่ผมจำได้แม่นเลยนะฮะว่าผมบ้าคลั่งพับเจ้าตัวนี้มากเลยนะฮะ
คือ
คือเป็นบอลลูน บอลลูนเนี่ยคือพับเสร็จแล้วมันสามารถที่จะเป่าลมเข้าไปแล้วมันก็
อ๋อแล้วมันพอง
พองออกได้
ใช่ใช่เหมือนเคยพับตอนเด็ก
เรามารำลึกความหลังกันไหมครับพี่
ๆเหรอ
เดี๋ยวให้คุณปอม
ครับผม
เราช่วยทำเป็นบอลลูนสักอันได้ไหมฮะ
เดี๋ยวแป๊บ
บอลลูนฟ้ามีไหมโอ้ยฟ้าเขียวสวยเลยนี่
6 นี่ นะครับ
กระดาษนี่สวยจังเลยเนาะ นี่ก็ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมกระดาษเนี่ย
นี่
กระดาษนี้ใช่ครับ กระดาษนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะ
อืม
แต่จริง ๆ ประเทศไทยมีผลิตนะฮะเพียงแต่ว่า
มีแล้วเหรอ
คนไทยไม่ได้มาตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะอย่างนี้ฮะ
อืม
วิธีการมันจะ ง่าย ๆนะครับ ไม่ยุ่งยาก ผมนี่ถึงขั้นบ้าพลังมากเลยนะครับ ปิดเทอมนี่นั่งพับกันอยู่วันละเป็น300ชิ้นนะครับ
บอลลูนเนี่ยเหรอ
โอ้โหครับผม
แล้วไปทำอะไรแขวนหรืออะไร
ก็เก็บมันไว้อย่างนั้นแหละครับ เป่าก็คงเป่าไม่ไหว
วา งวางวะ
ครับผม
เหรอ
อ๋อ
นะครับ มันจะแบนๆอยู่ แล้วเราต้องเป่าปูดเข้าไป
อ่าฮะ อ๋อ
นี่ไง
โอ้ เนี่ยครับ
อืมตอนแรกที่คุณแม่สอนพับกระดาษเนี่ยตอนนั้นคุณปอมชอบเลยไหมหรือว่าแม่มาสอนอะไรเนี่ยอยาก
ครับผม ประทับใจมากกว่า เรียกว่าความประทับใจเลยนะฮะเพราะว่า
อืม
มันเป็นเหมือนกับว่าเรามีเวทมนต์อะ ชุบชีวิตกระดาษให้มามีชีวิตได้ คุณแม่ก็เลยไปยืมหนังสือห้องสมุดเกี่ยวกับการพับกระดาษมาให้เรื่อย
อ๋อ
ทีนี้มันงงไหมล่ะหนังสือก็ต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นสิคะคุณปอมเพราะว่าศาสตร์การพับเนี่ยเข้ามาจาก
ๆถูกต้องครับ
อืมฮึ
ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
จะอ่านออกจะเข้าใจเหรอฮะว่าจะเริ่มตรงนี้อะไรเงี้ย
ไม่เข้าใจครับ
อ่ะแล้วยัง
คือ
อ้าว
ด้วยความที่เราอยากพับไงฮะ
อืม
เราก็ดูไปนะฮะว่ารูปที่หนึ่งมันจะเป็นรูปที่สองได้ยังไงนะ
คือพอจะพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าเริ่มต้นเนี่ยคุณปอมเริ่มจากการพยายามจะเลียนแบบ
เลียนแบบครับ
เลียนแบบเขาเพื่อให้ออกมาได้ผลลัพธ์เดียวกันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อืม
แต่เป็นวิธีที่ช้านะครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้ารู้สัญลักษณ์จะเร็วเลย
ใช่ครับตอนเด็กๆผมบ้าคลั่งไดโนเสาร์มาก
อืม
ไดโนเสาร์เนี่ยมีเป็นร้อยชนิด
อืม
ใช่
เนี่ยจะจำชื่อได้หมด
อืม
เพราะนั้นสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือทำไมเราไม่พับเป็นไดโนเสาร์บ้างผมลองดัดแปลงสิ่งที่ผมพับเป็นอยู่แล้วเนี่ยให้กลายเป็นไดโนเสาร์
อืม อืม
อ้าวดัดแปลงจากอะไรล่ะฮะ
นกเนี่ยแหละฮะ
นกแล้วพัฒนาเป็นไดโนเสาร์
เป็นไดโนเสาร์ซึ่งเป็นไดโน